สวัสดีครับต่อไปนี้จะเป็นกลอนพระเครื่องนะฮะเกี่ยวกับกลอนสมเด็จวัดระฆังนะฮะ พิมพ์ทรงเจดีย์ซึ่งพิมพ์นี้มีสองพิมพ์คือพิมพ์อกใหญ่และพิมพ์อกเล็ก อันนี้เราได้ศึกษาจากการแยกพิมพ์โดยนชาลิตินะฮะ ก็เขียนมาเป็นกลอนนะครับ จะกล่าวถึงพระเครื่องสุดเรืองฤทธิ์ไข้สกิดลองสมเด็จในพิมพ์ใหญ่ มีรูปทรงแบบอกเล็กและอกใหญ่ สวยซึ้งใจสุดงามอร่ามตาทั้งเนื้อเหลืองเนื้อขาวและดูเด่นเมื่อเล็งเห็นในขนาดเท่ากันหนา แตกต่างไม่เกิน2 มิลดูจินตาวาสนาอยากได้กรองมาแนบชม ความกว้างองค์พระที่วัดวาประมาณว่า2 เซน4 มิลนั้น ด้านสูง3 เซน4 มิลเอกฉันท์ไม่เกินกัน2 มิลดูจินตา พิมพ์อกใหญ่ซุ้มครอบแก้วมองระดับพื้นที่กลับสูงกว่าด้านนอกนา เฉพาะพิมพ์นี้เท่านั้นตามครูบาอกเล็กหนามวยผมโตมีเกศครอบ มีตุ่มเอียงซ้ายองค์พระเหมือนพุ่มดอกคลับคล้ายหอกลำยาวจรดซุ้มแต่อกใหญ่เป็นลำตรงไม่มีตุ่มดูแลชุ่มจิตใจไม่เบื่อหน่าย รูปหน้าคล้ายผลมะตูมหรือรูปไข่ลำคอซ้ายด้านขวาสูงกว่าซ้าย ใบหูซ้ายถึงบ่าและเฉิดฉายและกับกายมีแองซ้ายสูงกว่าขวา ลำคอกลมสมส่วนสวดทรงสง่าหากแบ่งผ่าครึ่งหน้าดูเฉลียว ซีกซ้ายใบหน้าใหญ่สูงกว่าเทียว ด้านขวาเลี้ยววงกว้างบานออกไป แต่กลับตื้นกว่ากันเป็นตำราหากใบหน้าเท่ากันย่อมไม่ใช่ตัวลำแขนด้านขวาเป็นลำใหญ่ลำแขนซ้ายล่องแขน ลึกกว่าขวา เข่าด้านซ้ายใหญ่กว่าด้านขวามือแข้งขวาคือสมาธินั่งทับกันมีเส้นอาสนะใต้ฐานนั้นฐานงอ กันให้เห็นซีกซ้ายพลัน เส้นใต้ฐานเฉียงชิดติดทางขวาคือเวียนมาจากขวาพาดซ้ายกัน ตรงกลางล่างอาสนะมีแอ่งชั้นฐานสองนั้นเป็นฐานสิงห์คล้ายสันขวาน หัวฐานด้านซ้ายของขวานนั้นเหมือนเกาทันเหลาแหลมเป็นขาสิง พื้นขาสิงจะแกะพิมพ์เหมือนลู่วิ่ง ด้านซ้ายกลิ้งต่อยาวด้านขวาคง ตรงกลางล่างเป็นร่องและขุดต่ำเหมือนคลื่นน้ำไม่มีเสมอเป็นเส้นตรงของฝีมือไม่มีคลื่นไม่มีคลื่นไม่บรรจงดูยืนยงธรรมชาติช่างแกะพิมพ์ ฐานที่สามมีเนื้อเกินมีตุ่มลงชิดซุ้มคงครอบแก้วน่าจดจำ เหมือนดังหมอนรถไฟดูหน้าขำทางซ้ายซ้ำชิดขอบขวามือแต่ฐานแซมจะชิดขวานั้นต่างกันสิ่งสำคัญขอบผ้าเขายึดถือ ต้องลึกคมลงไปใช้ฝีมือบ้าลำลือถือเป็นพิมพ์เกศประตู จุดตำหนิใต้ฐานนั้นควรไขสือฐานสองคือเส้นใต้ฐานทั้งสองเส้น หากผิดตำราที่กล่าวเน้นไม่ควรเล่นเพราะผิดพิมพ์ไม่คู่ควร อาจสงสัยสิ่งใดเพิ่มสังเกตมีจะทวีเพิ่มความรู้ดูเลิศล้วนสมเด็จหนาใครครอบครอง ไม่เลยลวนความหอมหวนบารมีติดตัวเอ่ย ขอขอบคุณทุกท่านครับที่มารับ เครื่อง สมเด็จพระระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์ทั้งอกใหญ่และอกเล็กนะครับขอขอบคุณที่ท่านสนใจและช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยครับขอบคุณครับ